กรรมการชาติชายนะครับ วันนี้ถือว่าระดับคู่เอกอีกหนึ่งคู่หนึ่งนะอาจารย์
ครับ เอาละครับเพชรรุ่งชัยครับ นักชกจากพิบูลมังสาหารนะครับ น้ำเงินจากเขมราชครับวัดเจียดครับลูกศิษย์ของคุณชันชัย ลูกศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยกับลูกศิษย์คุณชันชัยเจอกันครับคู่นี้
พี่ทองพี่ทองพี่ทองเชิญที่ มุมผู้พูดด้วยนะครับพี่ทอง เชิญที่มุมผู้พูดด้วย
ตอนรับแพทย์ต้นมันสูงด้วยนะคะ
โอ้ไปกลับ10,000นะครับคู่นี้บนเวที
10,000 10,000
ไม่ธรรมดาครับ พูดถึงนาทีนี้ชื่อชั้นประสบการณ์ในโอ้ไม่แตกต่างแล้วครับ เพชรรุ่งชัยก็ต่อยมานานครับ ขณะที่ทางด้านเพชรปรีชาแกก็โอ้ตั้งแต่น้ำหนัก20 กว่ากิโลมานั่นแหละครับ คุณชาญชัยทองทัพพาตะเวนชกเป็นประจำเลยทีเดียว
นี่ก็ถือว่าเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับ แต่แดงนี่ได้ใหญ่เห็นชัดเจนครับพี่อุทิศ ทั้งใหญ่ผิวขาวทั้งหน้าตาหล่อเหลา เพชรรุ่งชัยศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ย
น้ำเงินก็สีเข้มค่ะแทนสีแทนนี่คมเข้ม
โอ้ผิวสีนี่แบบเดียวกับผู้บรรยายเลยครับ
ตรงนี้เพิ่งจะพอ
สีนี่สีไม่ตกครับ
สีไม่ตกครับ
รอแบบคมเข้ม
มวยผิวเข้มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบัวขาวบัญชาเมฆก็ สุดยอดครับ รถถังจิตเมืองนนท์ครับ รถถังพีเคแสนชัย
พี่ทองสมหนครับพี่ทองสมหนครับผู้บรรยายครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ ชกมวยดีวิถีไทยนะครับ จะพบกับอาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทั้งเสาร์และก็อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของ
เพชรดอนตูมกับหัวตะพานน้อยนะครับ
22,000นะคะ
ครับและตามด้วยแสงพนาน้อยกับเฟสครับน้องจอย
แสงพนาน้อยกับเฟสก็เก็บไว้นะครับ โอ้ขอบคุณหมวดดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ดีใจกับลูกหลานบ้านเรานะครับที่มีโอกาสไปตัดสินทางเวทีเมืองกรุงครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวยโสธรอุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็ลูกหลานเรานะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเวทีนครบาลเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ดีใจกับหลายๆค่ายหลายๆสังกัด
อาจจะ
หลังจากโควิดมาประมาณ 3 ปีมวยหยุดนิ่งแต่ตอนนี้นี่ เริ่มละมวยภูธรของเราเยอะมากๆนะคะแต่ละโซนแต่ละที่ แต่เข้าสู่โหมดหน้าฝนแต่เราก็ต้องสร้างสรรค์กันไปโปรโมเตอร์ก็รองรับในส่วนของ การจัดด้วยกันแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในหอประชุมหรือว่าที่ที่มีหลังคาในการจัดมวยนะคะช่วงหน้าฝน เพราะว่าแฟนมวยเซียนมวยก็จะได้เชื่อมั่นในการไปลุ้นไปเชียร์ให้กำลังใจทุกๆโปรโมเตอร์19นี้เจอกันบ้านคำก้อมสิรินธรนะเสียเมื่อโอหน่วยเจเล็กน้องทิฟฟี่19 พฤษภา20น้องแต้กิเหล็ก FC เราไปกัน21 22ขามใหญ่24น้องกระพาท่าข้อเป็นจรัต27บ้านสำโรงสว่าง31บ้านทุ่งขุนใหญ่4มิถุนาขมายใหญ่16มิถุนาลานบิ๊กซี จำได้ในหัวสมองจำได้แต่มือวันเวลา
เอาวันไว้ก่อนครับคู่มวยก็ดูตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ครับ
ใช่จริงๆแล้วคู่มวยเป็นรายการออกมาหมดแล้ว
แจ้งมาหมดแล้วนะครับ
ยกสองค่ะยกสอง 10,000
วันพรุ่งนี้ก็หนองบัวนะครับตำบลขามใหญ่ครับน้องจอย
จ้า
ป๋าหนอกระซิบมาว่า มีมวยนะครับพรุ่งนี้ ที่บ้านหนองบัวตำบลขามใหญ่นะครับ เข้าไปทางนอ08นะครับ ผ่านบ้านหนองมะนาวไปนะครับ พี่น้องก็ไปชมกัน มวย18คู่นะครับ
โอ้ดีใจนะพ่อค้าแม่ขายได้วันนี้มัดทุกอย่างเลย ขายมัดทุกอย่างเลยด้านนอก
เอาละครับยกสองครับยังอ่านตา ดูใจกันอยู่ครับ ของจริงยังไม่มาครับคู่นี้ เพชรรุ่งชัยก็ค่อยขยับเข้าไป เพชรปรีชาแกก็ตั้งรับนะครับคอยเตะสกัดคอยถีบเบียดเอาไว้
ก็ถือว่าจอมฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่แข้งซ้ายสูงครับทางด้านของเพชรปรีชา
เอาละครับมวยซ้ายนะครับเพชรปรีชาครับ ลูกศิษย์ของคุณชาญชัยทองทัพนี่ไม่ต้องห่วงครับจะเป็นเพชร มีหลายๆเพชรครับ พยัคฆ์เล็ก เพชรชาญชัยนี่ เห็นมีชื่อจะชกเร็วๆนี้นะครับทาง พลังใหม่หรือเปล่านะครับ เห็นชื่อขึ้นมาทางจอทีวีอยู่นะครับ ลูกศิษย์ของคุณชาญชัย
ก็ดีใจกับหลายๆทีมงานหลายๆสังกัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสีเสื้อไหนก็ดีหมดละร่วมสร้างสรรค์ลูกหลานเยาวชนของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพชรยินดีไม่ว่าจะเป็นเกียรติเพชรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังใหม่สอสมหมาย
เอาละครับเริ่มมีอาวุธให้เห็นแล้วครับตอนนี้เพชรปรีชา
หรือว่าวัน ยกสองแล้วนะคะ
ไทยน้ำกันสักครู่เดียวครับ
วันที่ 19 ที่คำก้อมฝางคำสิรินธรขอแจ้งคู่มวยนะคะ มีเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชน
ครับ
จะเจอกับซุปเปอร์เล็กสิทธินายกอนงต้นเพชรนายแพทย์วีรชนจะเจอกับขุนแผนสปป.ลาวเขากลับมาแล้วนะเจ้าต้นเพชร
สุดยอด
แล้วก็คู่ค้ำเป็นช้างศึกพอรุ่งนภาจะเจอกับพลอยสยามสิทธินายกอนงพร้อมด้วยคู่มวยดีๆครับข้างนะ
ครับ
แฟนมวยเซียนมวยติดตามนั่นคือ 19 พฤษภาคมเวทีมวยชั่วคราวท่าน้ำตลาดนัดบ้านคำก้อมตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรนะคะ
19ที่จะถึงนี้
ใช่ 20 ก็หนองแต้ขี้เหล็ก 20หนองแต้ขี้เหล็ก
ครับ ครับ
นี่ สำหรับคู่มวย 20 นี้ ไปดูไปชมต้องสู้ปอพรพลยิม จะเจอกับฟ้าสังหารนะ
อบต.นิพนธ์อบต.นิพนธ์ไปหาหลักหินที่ ที่นู่นเลยนะครับที่นู่นด้วย อบต.นิพนธ์นะครับเชิญครับ
น้องแต้ขี้เหล็กนี่บอกเลยว่าคู่เอกนี่ต้องสู้ปอพรพลยิมจะเจอกับฟ้าสังหารอุบลลำปางก่อสร้าง
ถูกคู่
สีเพชรสีนินเสียปองรถบ้านเจอกับอนุสรณ์เล็ก นี่เสียเตอร์ทุ่งใหญ่ แล้วก็คู่คำซุปเปอร์บอลจะเจอกับหนุ่มเวียงจันทร์แล้วก็คู่มวยประมาณ 20 กว่าคู่ 20 พฤษภาคมโรงเรียนหนองแต้ขี้เหล็กนะคะ
ครับใครที่สนใจก็ติดตามทางเฟซทางไลน์ต่างๆนะครับติดตามดีเจจอยว่าจะเป็นพออุทิศและทีมงานก็ติดตามกันด้วยนะครับรายการสดๆทุกที่
21 21 22 ทางบ้านขามใหญ่โดยเฉพาะวันที่ 22 นี้ม้าเหล็กสทธีรยุทธ์
ครับ
จะเจอกับ เปรมศักดิ์สิทธิ์วรจักรโอ้โหซุ่มซ่อนเจอกันเยอะนะ
ไปยกที่3ครับเริ่มครับน้องจอย
สามแล้วจ้า เพชรรุ่งชัยแดงเพชรปรีชาน้ำเงิน
เอาละครับเดินสายแล้วครับตอนนี้ สรีระได้เปรียบเล็กน้อยนะครับเพชรรุ่งชัย นักชกจากเมืองพิบูลมังสาหารครับ เจอกับนักชกจากเมืองเขมนะครับ เจ้าเพชรปรีชาสอการไฟฟ้า ยกนี้ยกสามครับของจริงน่าจะเห็นแล้วครับ บรรดาพี่น้อง ตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นทั้งหลายนักลงทุนครับยกนี้ต้องได้ชี้ไม้ชี้มือแล้วครับ ขยับเข้ามาครับเพชรรุ่งชัย เพชรปรีชาก็โยกโยกขยับ เอาครับยังบังได้อยู่ครับทีม เพชรรุ่งชัยเบียดเข้ามา ทีบขวาโดนเตะหน้าขาครับ ดูในครับ ใครจะแข็งแรงกว่าครับ เอาเพชรรุ่งชัยเหน็บไปทีนึง เพชรปรีชาแม่ไล่แขนอยู่ครับ จากชาติชายแยกออกไป ชาติชายอาทิตย์ตั้นนะครับ ทีมงานอาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับ ท่านเลขานายกอบจยโสธร เมืองบังไฟโก้ ขยับต่อครับเพชรรุ่งชัย วันนี้เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับเขาหารุ่นน้อง แข้งขวาไปทีขวายันเอาไว้ เพชรปรีชามาแข้งซ้ายโต้ ดูในครับ โอ้โห อาวุธ ได้เสียนะครับคู่นี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมา สาม
ตีโอ้โห
เพชรรุ่งชัยแดงเพชรปรีชาน้ำเงิน
เอาแล้วมีหมัดมีศอกเสริมครับบน
เพชรเจอเพชร
แข้งขวาเตะขวาต่อยขวามาครับเพชรปรีชา เดินเร็วขึ้นครับตอนนี้เพชรรุ่งชัย ประลองอาวุธกันแล้วไม่กลัวครับ ตีเอาไว้ครับเพชรปรีชา ดูการเดินอาวุธของเพชรรุ่งชัยครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับ ขณะที่เพชรปรีชาแกตั้งรับ เอาละครับ ของจริงเริ่มจะเห็นแล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์ชาติชายสับต่อครับนี่เดินขยับเข้าไป เพชรรุ่งชัย สายยังติดบังครับอาบังยังอยู่ครับ อาบังยังไม่ไปไหนครับไหนถั่วยังอยู่
อาบางนี่ถ้าเป็น ทางด้านอะไรนะสุไลมานลูกสวนนี่โอ้ โบนัสจากบ๊อบชาลีนี่ 350,000 นะสุไลมาน นี่ก็อาบังเช่นกัน
นักชกอิสลามนะครับ ให้น้ำสักครู่ก่อนครับ
ว่าสุดนะครับสำหรับคู่เอกแฟนมวยที่ติดตามรายการสด คู่ต่อไปน้องจอยทีมงานก็พร้อม เช็คเลยครับเช็คเลย
เพชรดอนตูมหัวตะพานน้อย 22,000
โอ้ วันนี้ขอบคุณครับครูเพียรนี่อาจารย์เพียรครับจัดให้
เป็น แดงนี่ก็เป็นมวยสร้างของอบตออสน้ำเงินก็
สุดยอด
ทางฝั่งครูเพียร
สร้างเช่นกัน
สร้างเหมือนกัน 22,000 น่าดูน่าชม
ดูว่าจะอยู่ในแผนสร้างแบบไหน สร้างมีหลายอย่าง
สร้างหลายสร้าง
วันที่ 31 พฤษภาคมฝากไว้ด้วยนะพี่น้องทางฝั่ง
สร้างนี่สร้างนี่
ครับ
ให้กำลังใจกับอาจารย์สุดใจศึกสอสุดใจบวกทางสูงยิมเพื่อต้นกล้ามวยไทยบ้านทุ่งขุนใหญ่นะคะ31 พฤษภาไปดูอัพไซด์เกียรติชูไทยจะเจอกับเจ้าเพชรรุ่งชัยสิทธิเกียรติหกแดงโต๊ะสนุกบางกะหงจะเจอเพชรแสนโสมสิทธิ์โพสิแล้วก็ยอดเพชรเอกสิทธิ์โครอัพเจอกับวันพิชิตเกียรติชูไทย
มีเลี้ยงก่อนครับยกที่สี่ครับ
ยกสี่ครับยกสี่
ยกที่สี่ครับรอครับเชิญครับ
โอ้วันนี้นี่ฝนไม่ตกพี่อุทิศ
ครับ
หรือว่าฝนมันรู้ว่าเรามีอาคารมีโรงหลังใหญ่ ถ้าเราจัดอยู่กลางแจ้งแม่
มัน
ป่านนี้มันตกแล้ว
มันถ้าจากข้างนอกเนี่ยมันรู้ มาดูต่อครับคุณรุ่งคุณทอง ดูเพชรรุ่งชัยกับเพชรปรีชา
โอ้ ตัวมาทั้งคู่เลย
เพชรไหนจะเก่ง
อุบลเจออุบลนะครับ แข้งซ้ายมาเพชรปรีชา
โอ้จากเทแล้วโอ้หักพวงมาลัยได้สวยครับ แหม ทีบขวาครับ เพชรรุ่งชัยเดินขยับเข้าไปจับในตี
นี่กรรมการชาติชายอาทิตย์ตั้งครับอยู่กับสุนทรศรีบุญลาครับ
โอ้ครับนี่ครับโอ้โห ของจริงมาแล้วครับยกนี้ของจริงล้วนๆแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไป
ตาดีได้ตาร้ายเสียครับลูกภูทร
ครูยิมเจริญหน่อยวาไรตี้ ยังนิ่งครับยังนิ่ง
ดูครับ ขยับเข้าไปจับคล้องตี เพชรปรีชาตั้งรับประเภทหลังกระแทกขวานะครับ ต้องขอบคุณนะครับ นักบินเกริงชัยหมูไม่กลัวน้ำร้อนหามวยดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกัน ได้เล่นได้เสียนะครับ
ลูกท่านสนใจอาวุธมวย ฝากพี่นักบินเกริงชัยได้นะครับ
โอ้โห แข้งซ้าย
ฝากตามด้วยแข้งครับชุดนี้ของเพชรปรีชา
เอาแล้ว
ซ้ายครับ
มีแต่ซ้ายต่อยซ้ายนะครับเพชรปรีชา แหมโยนเข่า
แก้ได้ดีครับเพชรรุ่งชัย
เอาแล้วครับ อาจารย์ชาติชัยสับต่อครับ เดินขยับเข้ามาต่อครับทางด้านเพชรรุ่งชัยแข้งขวาขวาคืนจับขาจับขาโอ้ยยังไม่ออกครับเพชรปรีชา เพชรรุ่งชัยนี่แกเดินใส่แล้วเอาแข้งขวามา เสียงเฮนี่ก็หกแล้วรุ่งภูทร
โอ้ถ้าออกอาวุธกันมันก็อย่างนี้
โอ้โหแข้งซ้าย เพชรรุ่งชัยขยับเข้าไป
โอ้ลูกสองครับ
จับ จับได้ครับ
เดินแล้วเพชรรุ่งชัยเดินแล้ว
ได้คนละทีมีคนละครั้ง ซ้ายของเพชรปรีชา ขวาของเพชรรุ่งชัย โอ้เข่า จิ้มเข้าไปสองที
เอาแล้วเอาแล้วส่งสัญญาณแล้ว
เอาละครับ เมืองพอไม่มีในประเทศไทยนะ
โอ้โห โยกสี่
โอ้ นี่ครับ ปรบมือปรบมือปรบมือ
ค่ะพี่น้องค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่เตี้ยทีมงานสาวใจดีนาหนองทองฝั่งแดงขอบคุณไอเฮียจันใจสองกันไฟฟ้าและทีมงานฝั่งน้ำเงิน
ครับ ประทับใจ ใจ
ทำให้นักชกของเราได้ชกกันแบบ แฟนมวยเซียนมวยนี่ติดตาติดใจแน่นอนล่ะคู่นี้
ดูราคาดูราคา ดูอุณหภูมิ จะไปตรงไหนดูอุณหภูมิครับสุดยอดผลงาน
อีกหนึ่งยกนะ
ผู้ใหญ่ในแต่งตัวแล้วผู้ใหญ่ในนะ
4 มิถุนายนนะจัดมวยนะผู้ใหญ่ไหน
อย่าให้มันซ้ำรอยครับโปรโมเตอร์ที่
สามทหารเสือ คิดคู่มวยออกหรือยังตอนนี้
ทีมงานเขาอยู่แล้ว 3 คน เด็กนำค่ายเอกวิทย์โอ้ทีมงานคุณภาพ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ประทับใจหรือเปล่าผลงานของนักบินครับถูกผู้หัวน้ำร้อนสุดยอดจริงๆ
นักบินเปรมชัยกับไหมรวมโชคเลขาไพวันบุญจิต
ครับ ราคาเขาดีอยู่แล้วนะครับถือว่าสุดยอดผลงานครับท่านผู้ชม ใครชอบใครครับชอบใครถือว่าสุดยอดจริงๆครับ โอ้ย
เหลืออีกหนึ่งยกครับ
ไอเฮียชาญบอกอัดฉีด
เอาฉีด 2,000
ไอเฮียชาญบอกอัดฉีด2,000เลย โอ้
เพชรปรีชาสองการไฟฟ้า
ให้กับเพชรปรีชาครับ
มียาฉีด
นี่ ครับผม ไอเฮียชาญอัดฉีด2,000ลูกเอา โอ้โห
ไม่ใช่ไซยาไนด์นะ อัดฉีดนะครับ
มีเข็มใหญ่เข็มใหญ่ด้วย
ถ้าไปฉีด ไซยาไนด์นี่อันตราย
สูตรพิเศษ 2,000 ครับ ยาฉีดเพชรปรีชาสอการไฟฟ้า ยกที่ 5 ยกสุดท้าย
เป็นไงป๋าหลอเป็นไงโอ้โห สุดยอด นี่ ดูยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายใครได้ถือว่าได้เลยครับโอ้โห
ขวามา
โอ้โหนะครับมาดูต่อครับเพชรปรีชาขยับเดินแล้วนะครับ คุณชาญชัยบอกว่า 2,000 เอาละครับแข้งซ้ายของเพชรปรีชาครับ
โอ้ซ้ายอีกแล้วครับโอ้ลูกยาน่าจะออกแล้ว
เอา ครับขาเหลามาอุบลเอามา ถ้าบอสชาตรีนี่อัดฉีดเป็นล้านเลยครับ แต่บอสชันชัยนี่อัดฉีดไป 2,000 บอสชาตรีวันแชมเปี้ยนชิพ เอาละ โอ้เลยครับ เมืองพอไม่มีครับในประเทศไทย เมืองพอไม่มี จานีครับฟ้าบวชนี้ครับฟ้า
โอ้พอออกพื้นที่แต่งตัวนะพอออกพื้นที่
เอา ดูเหมือนว่าต่างคนต่างพอ เวลายังมี เอาละครับใครคิดถูกคิดผิดเดี๋ยวก็รู้ ใครคิดถูกคิดผิดเดี๋ยวก็รู้
โอ้มั่นใจทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับอาจารย์ชาติชายบอกอีกหน่อยอีกหน่อย มั่นใจเองไม่ได้ครับ เอาละครับจบเลยครับ
รอผลอย่างเป็นทางการสักครู่
อาจารย์ทรงพลกิจเกียรติจากยงวิศักดิ์นะครับพรประเสริฐศรีโบราณ คำตอบสุดท้าย เพชรรุ่งชัยสิงห์ใจดี
สั่งให้เดินเดินจับโอตีตีตีแรงตีมึงตีฟังหลัง
อ่ะ